ครับ สวัสดีครับ เออวันนี้เราจะมาสอนการทำ skin กันนะฮะ skin Facebook นะฮะว่า ทำให้โคตรง่ายเลย ตอนแรกผมนึกว่ายากนะฮะ สหน่อยเข้ามาเว็บนี้นะฮะพริกพริกอะไรไม่รู้นะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่หมูนะฮะพริก <laughs> เออมาไปเซีย เออผมเข้าไปใน Facebook นะฮะ แล้วก็เข้าไปอ่า account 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 มันอันไหน อือฮึ อันเดียวเออ ผมโง่เองนะฮะ ก็เราเลือกเราเลือกไปเลยนะฮะเลือกอันสุดท้ายมันได้ เออ ครับวางวางแผนกันว่าจะไปงานนะฮะเออ มามา โอ้ยเจ้าไหนดีวะมึงเอาสวยๆกันเลยใช่ไหม เฮียไหนล็อกล็อกบ้างกูอยากล็อกว้าย เร็ว เร็ว What the fuck you say เออนี่เป็นคนล็อกอ่ะเออเอาดีดีกว่า อันนี้ ถ้าไอเนี้ยมันจะให้โหลดโหลดมาด้วยนะฮะเออ มันโอ้ขี้ค้านลบเลย อืมบอกให้โหลด ทุกอย่างแหละ ไม่รู้เหมือนกันนะเอออันนี้เนี่ย มันโหลดเสร็จแล้วเราก็ติดตั้งติดตั้งติดตั้งแล้วเรามาเลือกเขา แล้วก็ไปต่อ เย็ดเค ดืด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  เอาสิเอาสิเออเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว ไอ้เหี้ยโคตรล็อกอ่ะ เป็นไงล่ะ เฮ้อ เฮ้อ ล็อกกันแล้ว เอ้ย เฮ้อเฮ้อดูเนี่ยสวย โคตรล็อกอ่ะ โอ้ย โอ้ยค้างเลยเสือเลย ดีนะฮะ ก็ อย่าลืมติดตามผมนะเอ้ย เฮียอย่าลืมเข้ามาเว็บเว็บผมนะ นี่ฮะ สวยๆนะ เดี๋ยวเราก็ชัดไปเลยตรงนี้นะแชทบ้างแชทคนเดียวนะ ทำเสร็จนะฮะ ผมอยู่ทีมงานสปีดรีมิกนะฮะ